เมื่อยามกินมันก็บ่ได้นอน เมื่อยามนอน มอง เมื่อมองท้องฟ้ายังพาใจเศร้า บ้านนา กลุ่มอยากมีเงินทองกลุ่มอยากจองที่ดินกลุ่มอยากมีทรัพย์สินมีที่ดินสัก5,000 ไร่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Lady Ping รายการนี้แน่นอนนะครับ
Lady
สุภาพสตรีคงจะทราบกันดีนะครับ ว่ารายการของเราเนี่ยได้นำเนื้อหาสาระนะครับ แล้วก็เกร็ดความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาสุขภาพ ความสวยความงามนะครับของสุภาพสตรี แต่คุณสุภาพบุรุษนะครับก็สามารถที่จะดูได้ ผู้หญิงดูได้ผู้ชายดูดีนะครับ ผมเชื่อเลยว่าตอนนี้นะปัญหาต่างๆเนี่ยเรื่องของผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
พูดอะไรก็ไม่จบฮะ
เยอะมาก
ผู้หญิงนี่โอ้โหเป็นอะไรที่รายละเอียดกับความสวยความงามนี่เขาแบบว่ามาอันดับหนึ่ง
จริงๆ
ต้องไปดูแลตัวเองต้องไปสรรหาผลิตภัณฑ์ต่างๆ มารับประทานเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดีดูสวย
ค่ะ
นะครับ แต่ทำไปแล้วเสียเงินไปแล้วเนี่ย บางท่านก็เสียเงินเปล่าไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยไปเจอกับผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่รู้
โอ้เป็นหมื่นเป็นแสน นั่นน่ะสิ
มีแต่คำบรรยายมีแต่คำแบบว่าสรรพคุณต่างๆนานา แต่รับประทานไปแล้วไม่ได้ผล
โอ้ นั่นไง
แต่อยู่มาวันหนึ่ง
ค่ะ
มาเจอกับผลิตภัณฑ์โอ้โห ชนิดนี้ยี่ห้อนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเขย่าวงการมาก
ค่ะ จริงๆ
ยอดขายอันดับหนึ่ง
ขอบคุณด้วยต้องบอกว่าขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณการตอบรับนะคะรวมไปถึงขอบคุณแรงสนับสนุนจากทุกท่านด้วยนะคะที่ทำให้ตอนนี้ถ้าใครนึกถึงอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงตอนนี้ทุกคนต้องนึกถึงคาร่าพลัสเลย
ไม่น่าเชื่อ ครับ plus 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 plus
จริงๆค่ะ จริงๆเพราะว่าผู้หญิงทานแล้วเขาใช้ดีไงพอใช้ดีเสร็จนิสัยผู้หญิงแหมใช้ดีแล้วบอกต่อ
ใช่
และที่สำคัญสาวๆชอบของดีราคาประหยัดด้วย
ถูกต้อง
อ๋อ
ประหยัด
ค่ะ
แล้วก็มีคุณภาพ
ถูกต้องแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งแรกที่เราเคยออกตัวรายการ Lady Pink เนี่ยนะคะมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะเขาก็มาพูดถึงความประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์คาร่าพลัส
ผมจำได้เคยสัมภาษณ์เขาด้วยผู้หญิงคนนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อขนาดมีสามีมีลูกนะ
ทำไมคะ เป็นยังไงเป็นยังไง อ๋อ
แล้วแบบยังดูแบบว่าเอ้ย
เสีย
ดีดูดีกว่าเก่าเอางี้ดีกว่าเออ
เอานั่นไง วันนั้นเสียแล้ว วันนี้เสียกว่า
อ่า
จะเสียขนาดไหนเดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะต้อนรับคุณปิ๋มซีโฟร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องปิ๋มสวัสดีค่ะน้องปิ๋
โอ้
ค่ะ
มโอ้โหยินดี
โ
นี่
ต้อนรับครับ
ห
ปลาบปลื้มกับคำชมและคำโปรยมานะคะปลาบปลื้มมากขอบพระคุณค่ะ
อันนี้จริงๆนี่เรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
พูดเรื่องจริงไม่ได้
ก็พูดเรื่อง
เหรอ
คำชมเลยเราพูดเรื่อง
จริงอ่ะ
เหรอเหรอเหรอโอ้
จริง เรามีแต่ความจริงใจกันครับรายการนี้
ย
คราวที่แล้วเขาสัญญาว่าวันนี้เขาจะเอาคุณลูกมา
นะคะ
มา
มา
หลับอยู่หลับอยู่หลับ
หลับปุ๋ยอยู
หลับอยู่
อยู่
่
ให้กินคาราพลัสไปเม็ดหนึ่งหลับเลย
เดี๋ยวพามาช่วงท้ายๆว้าย <laughs> แม่กินแม่กิน
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ยังทานต่อเนื่องอยู่
ทานต่อเนื่องอยู่ค่ะก็เสียอย่างที่เห็นเสียหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้
เป็นยังไงคะ
ผอมลงมาก
ชมต้องตอบ ผอมลงมาก
ผอมลงจากที่มาคราวที่แล้ว
คราวที่แล้วมาตอนที่คลอดน้องได้3เดือนนะ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
อ่า
ตอนนี้น้อง6เดือนแล้ว
อ่าครึ่ง
อ๋อ
ผอมแล้วก็กระชับมากกว่าเดิมอีก
ขวบแล้ว
นี่
อืมเราไม่ได้ไปโสด
คือ
<laughs>
อย่างนี้แบบว่าพี่ปิ่มเนี่ยก็คลอดน้องมา
ใช่
บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องเอ๊ะภายในหรือเปล่ามดลูกไม่
ใช่
อืม
เข้าอูมีปัญหาอะไรภายใน
ใช่
ปัญหาของผู้หญิงเลยแหละ
ใช่
นั่นไง
แล้วก็ที่สำคัญหลายคนบอกว่าคุณแม่ลูกมีลูกแล้วลดยากจังเลยลดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็จะถาม
อ๋อ
ใช่ใช่
ปิ๋มไปเข้าคอร์สที่ไหนหรอ
นั่นน่ะ
เออ
ทำไมผอมขนาดนี้
สิ
ไป
ทำไมแบบ
เขาเรียกว่าไปนอนอะไรนะอะไรนะ
นวดสปาเหรอคะนวดอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เขาเรียกอยู่ไฟ
ตบไขมันเอาอยู่ไ
อยู่ไฟ
เอออยู่ไฟไป
ฟ
ไปเสียตังค์มาเยอะๆแบบที่เขาทำกันหรือเปล่าอะไร
อยู่ฟงอยู่ไฟ อ่
นั่นน่ะสิ
อย่างเงี้ยไม่มีเลย
า
อะไรกันอะไรคะ
นี่เลยเหรอ
นี่
อย่างเดียวเลยค่ะ
นี่โอ้โห
คาราพัดอย่างเดียวเลยเหรอะฮะ
อย่างเดียวตอน
ราคาประหยัด
ประหยัดด้วยประหยัดด้วย
นี่
อืม
นี่มีคนแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างนะเยอะแยะนะว่าแบบเมื่อนั้นนั้นดีอันนี้ดีคุณแม่ขาคลอดแล้วต้องกินนั้นกิน
ค่ะ อ๋อ
ไปไหมไปไหม
นี้มันจะแบบสุดฤทธิ์นะคะนู่นนี่นั่นโนค่ะไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะอันนี้สุดฤทธิ์แล้วแล้วก็ค้นพบแล้วอยู่แล้วเอาแล้วแล้วก็อยู่ด้วย
ไปไหม อืม
นี่ไง
นะคะที่สำคัญ
<laughs> ไม่ไปไหนอีกแล้ว
ราคาประทับใจด้วยประทับจิตประทับใจแล้วมันถูกด้วย
ราคาประหยัด
ประหยัด ประหยัดมาก
คาร่าพลัสสิคะ
สวยเสียแบบประหยัดประหยัด
โอ้โห
นี่ไง
อืม
นะคะต้องคลาร่าพลัสเลย
ใครจะเชื่อคะว่าตอนนี้คุณปิ๋มเนี่ยคุณแม่ลูก6 เดือนนะคุณผู้ชมยิ่งมีน้องเนี่ยนะคะยิ่งทำให้ครอบครัวสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้วโอ้โหพอกลับมาฟิตอย่างนี้ก็ครอบครัวคราวนี้เนี่ยคุณสามีไม่ไปไหนเลยติดอยู่กับบ้านเลยจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ กระชับพื้นที
มาด้วยนะ
่
มาสิคะ
เออมาด้วย
อ๋อ
ปกติเขาไม่เคยมาไหนกันเลยนะ นี่มาตามต้อยเลยเออ
จริงๆจริงๆ
มายืนยันว่ายังไงอะไร
นี่ไง
อ่า
ยังไง
โอ้โหแล้วเห็นบอกว่าระหว่างที่โอ้โหพอตอนที่เราออกรายการไปเนี่ยกระแสมาแรงมากกระแสดีมาก
ค่ะ จริงๆ จริงๆไม่ว่าจะไปร้องเพลงไปโชว์ตัวไปอะไรที่ไหนเนี่ยทุกคนจะแม่บ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะมาถามเลยว่าจริงหรือเปล่าคุณปิ๋มจริงกินจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันดีจริงหรือเปล่ามัน
เขามาถามเลยนะ เฮ้ยจริงหรือเปล่าคุณติ๋มเออ ใช่เป็นโฆษณาให้เขาแบบว่าเฉยๆหรือเปล่า
กินหรือเปล่าเนี่ยกินหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ควักในกระเป๋าล้วงมาให้ดูเลย
ยนะคะ
นี่
นี่ยังอยู่ที่ตัวอยู่เลย
ล้วงอะไรล้วงอะไร
ล้วงคาราพลัสขึ้นมาเลย
ลง <laughs> โชว์เลยโชว์เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ชอบเลย
อืม
บอกวิธีทานเข้าไปด้วยเมื่อวานมีพี่นะรุ่นพี่นางแบบคลอดลูกได้2
ค่ะ ค่ะ
คนแล้วนะคะ
เฮ้ยอยากจะรู้ใคร <laughs>
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยววันหลังจะพามายืนยัน
ค่ะ
อ๋อ
โทรมาเลย
ค่ะ
อืม
ปิ๋มพี่ไปซื้อมาแล้วเนี่ย
เนี่ย
ปิ๋มปิ๋มกินยังไงเนี่ยกินไงเนี่ยถึงเป็นแบบปิ๋มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเห
ค่ะ
จริงๆจริงๆแล้วก็เลยอธิบายใช่อธิบายว่ากินยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
รอ ดีได้บุญได้บุญด้วยอืม
แล้วเห็นแบบว่าพอกระแสคุณปิ่มแรงโอ้โห
พี่
มีคนนู้นคนนี้ชวนคุณปิ่มมาทานตัวอื่นด้วยบอกให้มาทานอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงเหมือนกันแต่เป็นแบรนด์อื่น
อันนี้ดีกว่าอันนั้นดีกว่านู่นนี่นั่นอธิบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็ไม่หวั่นไหวค่ะ
ค่ะ นี่ไง
ไม่เซค่ะไม่เซ
อืม
อ๋อ
อยู่ค่ะปักอยู่ค่ะ
ปักอยู่เลย
ปักอยู่เลยค่ะ
คือไม่ตอนนั้นคือมีไหมอยากแบบอยากลองอยากอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ไม่อยากอะค่ะเพราะว่าดูส่วนประกอบส่วนผสมส่วนประกอบแล้วมันสู้ของเราไม่ได้อะมันสู้อันนี้ไม่ได้อะ
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยพี่ว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยดีกว่า
นึกออกปะ จริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวติดต่อในห้างเลยเป็นตัวแทนจำหน่าย
อย่างนี้ก็สวยด้วยรวยด้วยสิคะ
เอาแน่นอน
รวยด้วยแน่นอนคุณทำยอดได้แน่นอน
นี่
เออคุณเดี๋ยวไปรับเลย
โอ้พระเจ้าช่วย
โอ้โห
เออ
สวยและรวยมาก
เออ
นี่ไงเอาจริงๆจริงๆนี่ไงเพราะว่าวันนี้เขาก็มาการันตีแล้วก็ยืนยันตามคำสัญญาที่บอกอยู่แล้ว
อะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็นอกจากเรื่องของหุ่นจะเสียแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าหน้าเนี่ยใสขึ้นกว่าเดิมแล้วผิวขาวขึ้นด้วยจริงไหมคะ
กระเกระ กระไม่มีนะคะ มีแต่กะว่าจะสวยนะ
นี่
อันนี้ไม่ต้องกะแล้วนี่คือสวยเลย
นี่สวยแล้ว
คืออย่างนี้คุณแม่ตอนที่ท้องเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องกะ
อ่า
เป็นปกติเป็นฝ้าคนที่ท้องก็จะแบบไม่ค่อยไม่คือไม่ได้ทาอะไรไม่ได้บำรุงอะไรตัวเองมันก็จะมีฝ้ามีเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ใช่
อือ
คะ
ค่ะ
หือ
เนี่ยทานตัวเนี้ยฝ้าเฟอร์หายไปหมดเลยค่ะ
เอากล้องซูมหน่อยสิจ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหให้ดูนิดหนึ่ง
นี่
อยากจะบอกว่ากระฝ้าจุดด่างดำหายไปจริงๆนี่ไงคะ
อืม
เราเพราะว่า
นั่นไฟนะคะ
อืมนั่นปิ๋มเหรอ
<laughs> ไฟอะไรไฟเสน่ห์
เฮ้ยนั่นปิ๋มเหรอ
เอานี่ปิ่มสิคะ
ทำไมอ่ะพี่
นึกว่านางฟ้า
โอ้โห
อืม
พี่ไทย
<laughs> ดูสิหน้าเนียนมากแล้ว
<laughs>
รางวัล
ผิวเห็นบอกว่าผิวเนียนขาวขึ้น
เนียนขาวเนียนขาวขึ้นใสขึ้น
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้คือที่พี่ปิ๋มเนี่ยกระฝ้าจุดด่างดำหายไปก็เพราะว่าในส่วนประกอบของคลาร่าพลัสเนี่ยเขามีเปลือกสนฝรั่งเศส
นะคะ
จะบอกว่าอันนี้เป็นส่วนประกอบขั้นเทพนะจ๊ะขอใช้คำว่าขั้นเทพเทพอย่างไรก็เพราะว่าเป็นการนำเข้าวัตถุดิบที่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีแบบนาโนได้หมายความว่าเวลาที่คุณทานเข้าไปแบบเนี่ยร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีพวกกระฝ้าจุดด่างดำจึงหายไปพี่ปิ๋มก็ถึงได้เนียนใสแล้วทำไมที่เขาขาวขึ้นก็เพราะว่ามีส่วนประกอบของวิตามินซีอันนี้เป็นส่วนประกอบขั้นเทพเช่นเดียวกันเพราะว่าช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสแบบนี้ไงฮะคือตอนนี้เนี่ยเรามีรูปมายืนยันนี่เดี๋ยวไปดู
อืม อืม
รูปอะไร
รูปก่อนดีกว่ารูปคุณปิ๋มนี่แหละ before after ก่อนจะทานคลาร่าพลัสแล้วก็หลังจะทานคลาร่าพลัสเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มีด้วยเหรอจ๊ะ
อ้าวมีสิคะ
ไหน
โอ้โห
นั่นอะไรอ่ะนั่นใครอ่ะนั่นปิ๋มปิ๋มยูโฟเหรอ
นั่น ใครคะ
ไม่ใช่ <laughs> วันนี้พี่
ฮะ
จะว่าไปแล้วเพื่อนสาวช่างแต่งหน้าปิ่มก็กินนะ
ว่า
นี่ไง
เหรอ
เสียมากเลยนะจะบอกให้
จริง
ที่แต่งหน้าวันนี้อ่ะ
กิน ใช่ไม่ปิ่มจะบอกว่าปิ่มก็งงเอ๊ะกินได้ด้วยเหรอเธออะไรอย่างงี้ใช่
กระเทยเหรอ เฮ้ย
เขาบอกว่ากินแล้วนี่เขาบอกว่ากินแล้ว
สาวประเภทสองก็ได้ คะ ขนาดนั้น
ตึงเหรอ
เขาเลยขออนุญาตจับเขาดูจริงเหรอเธออะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะ
แล้วจับแล้วเป็นยังไงฮะ
จริงเหรอ
เอาก็ได้จับจริงเอ้ยเออจริงๆ
เอ้ ย
แล้วผิวพรรณเขาเป็นไงผิวพรรณ
แปลกนะผิวพรรณเป๊ะมากเป๊ะมาก
ผิวพรรณ
เฮ้ยอันนี้ confirm จริงๆ confirm จริงๆโอ้โห
สวยมากสวย เออ พูดถึงตัวจุดนี้แล้วเราก็เพิ่งได้ยินเพิ่งเห็นว่าสาวประเภท 2 กินได้ด้วยทานได้ด้วยแล้วเลิศด้วย
เออแนะนำให้สาวประเภทสองทานรับประทานได้
แล้ววันนี้พี่ปิ๋มมีโปรโมชั่นมาฝาก
จ้ะ อืม
นี่เขาบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ย1กล่อง690 บาท
จ้ะ
แต่ตอนนี้ใครโทรมาปั๊บซื้อ4แถม1เอาไปเลยค่ะเท่ากับว่า
ห้ากล่อง
5กล่อง 2,760 บาทโอ้โห
10 บาทโอ้โห
เลิศมาก
สี่กล่องนี่เรากินกี่เดือน
โอ้ยอยู่ได้ยาวนานอ่ะ
ยาวนานแค่2,000กว่าบาทราคาประหยัดต้องคาร่าพลัสสิครับ
นี่ ประหยัด
แน่นอนค่ะ
เท่านั้นนะต้องบอก
อืม
อืม
เลยนะว่าเท่านั้นเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะคุณมีปัญหาเรื่องของภายในหรือคุณเป็นคุณแม่เพิ่งคลอดน้องแบบคุณปิ๋มแล้วอยากจะสวยเสี้ยแบบคุณปิ๋มแบบนี้คุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์อื่นๆอยู่หรือคุณลองผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วแต่คุณรู้สึกผิดหวังทานไงไม่เห็นผลไม่เห็นจะดีเลยเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะเรามีตัวช่วยดีอยู่ข้างหน้าคุณแล้วก็คือคาราพัทนี่แหละคำตอบเดียวและคำตอบสุดท้ายของคุณเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
โทรมาเลยหรือว่ามีตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้เลยนะครับ
ใช่ ติดต่อเขาได้ ใช่แล้วค่ะเอ๊ะอะไรหายไปหนึ่งแผงคะ
อืมค่ะ
ไม่ต้องไปซ้อนเดี๋ยว
ของดีของดีแหมของดี
ป้องเขาจัดการให้โธ่ นี่ตัวแม่เลย
นี่ ลืมอะไรลืมได้นะลืมเอาคลาร่าพลัสใส่กระเป๋าไม่ได้
ไอ้
นั่นไง
นะ
เครื่องยันลูกบวช
นั่นไง
เครื่อง
เลยนะ
นั่นไง
วันนี้คุณทานยาหรือยังทานคลาร่าพลัสหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เดี๋ยวให้ไปดูภาพคุณน้องด้วยคุณลูกคุณปิ่มชื่อน้องอะไรคะ
น้องมาช
นี่
ู
มาช
น่ารักมา
ค่ะ
ูบุก
กๆมากับคุณพ่อเดี๋ยวไปดูภาพนะ
ู บุ
ค่
คะ
กูบุ
ะ
โอ้น้องน่ารักมากเลยทีเดียววันนี้เขาก็มาการันตีแล้วนะคะว่า
กู หลับหลับหลับ
เอาน้องมาจริงๆแล้วนะคะอ้าววันนี้เต็มอิ่มจริงๆค่ะต้องขอบคุณพี่เป๋มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเป๋นะครับ
โอ้คุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นใช่ไหมล่ะคะและ10 ตาเห็นไม่เท่ามือคำแล้ว10 มือคำไม่เท่ากับคุณลองทานเองคาราพัทตอนนี้อันดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ถ้าให้นึกถึงอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงต้องคาราพัทเท่านั้นค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกับรายการ Lady Pink นะคะเจอกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Put on a show. Now I'm naked. You say I'm a king.